สวัสดีค่ะ โหรรีวิว ห้าสิบเก้า ค่ะ วันนี้นะคะ โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ จะมาสอนบทเรียนโหร อี พี ที่ศูนย์ห้า นะคะ เกี่ยวกับฤกษ์บนนะคะ และก็เป็นฤกษ์เกิดของแต่ละคนด้วยนะคะ ของแต่ละลัคนาราศีด้วยนะคะ ฤกษ์มีทั้งหมด เก้า ฤกษ์นะคะ ฤกษ์บนเนี่ยใช้สำหรับการทำพิธีต่างๆนะคะ เช่นการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ การแต่งงานนะคะ หรืออการไปสมัครงานหรือการขึ้นตำแหน่งนะคะ ซึ่งเวลาเราไปสมัครงานแล้วเราจะไปรับตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ย บางทีเขาก็ดูฤกษ์นะคะในการไปรับตำแหน่งนะคะ ซึ่งฤกษ์เนี่ยมีทั้งหมด เก้า ฤกษ์ เช่น ราชาฤกษ์นะคะ ภูมิปาโลฤกษ์ โจโรฤกษ์นะคะ สม สมโนฤกษ์นะคะ หรือว่าเทสตรีฤกษ์นะคะ ซึ่งบางฤกษ์ก็จะเป็นฤกษ์เศรษฐี บางฤกษ์ก็จะเป็นฤกษ์เกี่ยวกับนักบวชนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ เอาไว้พอดีตั้งกล้องยังไม่ค่อยเป็นนะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ อาจจะดูภาพไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะซื้อกล้องแล้วนะคะ อันนี้ใช้โทรศัพท์ในการอัดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนบทเรียนโหรนะคะ อี พี ที่ศูนย์ห้า ที่เบิกที่บอกนะคะ คือฤกษ์บนนะคะ ฤกษ์เกิดบอกอะไรนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดูฤกษ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งฤกษ์แรกเนี่ยเป็นทลิโทฤกษ์นะคะ เรียกว่าฤกษ์ขอนะคะ หรือว่าฤกษ์มักน้อยนะคะ ซึ่งทลิโทฤกษ์เนี่ยเป็นบูรณะฤกษ์นะคะ ซึ่งฤกษ์เนี้ยเป็นฤกษ์ผู้ขินใจนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับการขอสิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าฤกษ์ชูชกนะคะ ซึ่งจะทำการใดก็จะง่ายนะคะ เช่นการขอมั่นนะคะ ไปขอผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ ไปขอ กับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ฤกษ์ทลิโทฤกษ์นะคะ ฤกษ์ขอแต่งงานนะคะ ทวงหนี้นะคะ กู้ยืมนะคะ แล้วก็เป็น เป็นฤกษ์ที่ทำให้ผู้อื่นสงสารนะคะ หรือว่าขอผัดผ่อนหนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นการขอโชคลาภนะคะ ก็ขอได้นะคะ ฤกษ์นี้นะคะ เป็นฤกษ์การขอร้องนะคะ แล้วก็ขอคืนดี ขอประนีประนอม ให้เกิดความสงสารเห็นอกเห็นใจนะคะ ซึ่งฤกษ์นี้นะคะ คนที่เกิดทลิโทฤกษ์นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็ คนอื่นจะรู้สึกสงสารนะคะ แล้วก็ขอความเห็นใจจากคนอื่นได้ง่ายนะคะ ซึ่ง คนที่เกิดทลิโทฤกษ์เนี่ย ใช่ว่าจะเป็นคนที่ ที่ที่เกิดมา ไม่ได้วาสนาไม่ดีนะคะ แต่ว่าคือเป็นคนที่คนอื่นจะเห็นอกเห็นใจนะคะ ทีนี้เรามาดูฤกษ์ที่สองค่ะ มหัทธโนฤกษ์นะคะ มหัทธโนฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีนะคะ ซึ่งฤกษ์เศรษฐีเนี่ยเขาจะใช้ในการเปิดธุรกิจห้างร้านนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการออกเงินออกรถนะคะ หรือว่าการย้ายเรือนนะคะ หรือการลาสิกขานะคะ ซึ่งฤกษ์ซึ่งฤกษ์มหัทธโนฤกษ์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ คนที่เกิดในฤกษ์นี้นะคะ จะเป็นคนที่มีความมั่งมีเป็นผู้รุ่งเรืองนะคะ หรือว่าเป็นเศรษฐีนะคะ คนที่เกิดฤกษ์เนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น เหมือนขาย โซโซห้วยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า convenience store อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เปิดร้านที่เป็นพ่อค้าเปิดร้านเป็นเจ้าของร้านเองนะคะ แล้วก็ขายดิบขายดีนะคะ คนที่เกิดฤกษ์นี้นะคะ ก็คือเขาเป็นฤกษ์เศรษฐีนะคะ คือทำมาขาขึ้นนะคะ แล้วก็ฤกษ์นี้นะคะ ก็จะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับการทำมงคลต่างๆนะคะ เช่นขึ้นบ้านใหม่นะคะ แต่งงานนะคะ หรือว่าปลูกสร้างอาคารกิจการธนาคารกิจการการเงินนะคะ หรือว่าการลาสิกขาที่บอกการสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็การเปิดร้านเปิดบริษัทหรือเอารถออกจากอู่ถอยรถนะคะ การเปลี่ยนชื่อนะคะ การอุปสมบทหรืองานมงคลต่างๆนะคะ ฤกษ์นี้นะคะ คนที่เกิดฤกษ์นี้จะเป็นคนเ, เกิดมาเนี่ยรู้เลยว่าอนาคตของเขาเนี่ยเขาจะทำมาค้าขึ้นแล้วก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ อาจจะเป็นบริษัทขนาดเล็กนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นร้านค้าหรือว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเนี้ยนะคะ ซึ่งจะทำให้เขามีเงินมีทองใช้นะคะ ซึ่งเขาก็จะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆนะคะฤกษ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกฤกษ์หนึ่งคือฤกษ์โจโรฤกษ์นะคะ คือฤกษ์ที่สามคือฤกษ์นี้นะคะ โจโรฤกษ์เนี่ยเป็นเป็นฤกษ์ช่วงชิงนะคะ หรือว่าบางคนอ่ะ คนที่เกิดโจโรฤกษ์เนี่ยก็เป็นระดับมหาเศรษฐีของเมืองไทยนะคะ หรือว่าเป็นระดับกษัตริย์นะคะ แต่ว่าฤกษ์โจโรฤกษ์อ่ะมันก็เป็นฤกษ์โจรด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งบางคนก็เกิดฤกษ์นี้นะคะ ก็อาจจะ มีเล่ห์เหลี่ยมที่มากกว่าฤกษ์อื่นนะคะ ทันคนนะคะ ซึ่งฤกษ์นี้เขาใช้ในการ หาหาเวลาเขาไป เหมือนสมัยก่อนไปตีค่ายอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใช้ฤกษ์โจโรฤกษ์นะคะ เป็นฤกษ์แข่งขันฤกษ์อำนาจฤกษ์ผู้กล้านะคะ คือจะ เป็นฤกษ์ผู้ว่องไวนะคะ ซึ่งถ้าไปตีค่ายตีอะไรอย่างเงี้ยก็จะชนะมาหรือรับตำแหน่งสูงๆหรือตำแหน่งใหญ่หรือตำแหน่งเกี่ยวกับพวกราชการทหารตำรวจนะคะ ก็จะใช้ฤกษ์โจโรฤกษ์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นถ้าใช้ในการปฏิวัติก็จะใช้ฤกษ์โจโรฤกษ์เหมือนกันนะคะ ในที่ในการใช้การปฏิวัตินะคะ ซึ่งฤกษ์นี้จะเกี่ยวกับบุคคลในเครื่องแบบนะคะ หรือว่าฤกษ์นี้กษัตริย์บางคนเกิดกษัตริย์บางพระองค์ขอโทษทีนะคะ ก็เกิดในฤกษ์นี้นะคะ ซึ่งแกก็เวลาไปแข่งขันหรือว่าช่วงชิงต่างๆ หรือเขาก็จะใช้ฤกษ์นี้ในการใช้ฤกษ์ในการแข่งขันก็จะชนะการแข่งขันเข้ามานะคะ ซึ่งฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่ เขาเรียกว่า แต่ว่าฤกษ์นี้เป็นถ้าเป็นมหาเศรษฐีก็จะเป็นมหาเศรษฐีที่เอาเปรียบคนอื่นนะคะ แต่ว่าเขาก็จะร่ำรวยมากนะคะ ซึ่งซึ่งเขาก็จะคิดแล้วก็ทันเล่เล่เหลี่ยมคนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฤกษ์ที่สี่ค่ะ ภูมิปาโลฤกษ์นะคะ เป็นฤกษ์รักษาแผ่นดินนะคะ เป็นฤกษ์มั่นคงนะคะ เป็นฤกษ์เกี่ยวกับที่ดินนะคะ ซึ่งงานที่งานที่ต้องการความมั่นคงเนี่ยที่เข้าไปรับราชการหรือว่าเราต้องการอยู่ที่นี่อย่างถาวรหรืออยู่ที่นี่นานๆ ก็จะใช้ ฤกษ์ภูมิปาโลฤกษ์นะคะเปลแต่ฤกษ์นี้เกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับที่ดินการปลูกสร้างการยกศาลพระภูมินะคะหรือว่าการขึ้นบ้านใหม่มั่นแต่งงานก็ได้ค่ะแต่ถ้าฤกษ์นี้ใช้ในงานแต่งงานเนี่ยก็จะเป็นฤกษ์ฤกษ์ที่มั่นคงนะคะฤกษ์มั่นที่มั่นคงหรือว่าขึ้นบ้านใหม่นะคะซึ่งฤกษ์นี้ใช้ได้สารพัดมงคลเลยค่ะซึ่งอาจจะเป็นฤกษ์ที่กินกำไรในระยะยาวก็ได้นะคะหรือว่าคนที่สร้างหอพักก็ควรจะใช้ฤกษ์นี้นะคะสร้างบ้านจัดสรรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้กินในระยะยาวนะคะหวังผลในระยะยาวลงเสาเข็มก็ใช้ฤกษ์นี้ค่ะก่อสร้างก็ใช้ฤกษ์นี้ค่ะคนที่เกิดในฤกษ์นี้ก็จะมีความมั่นคงนะคะมีจิตใจที่มั่นคงนะคะแล้วก็ยึดมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฤกษ์ที่ห้านะคะเทศาตรีฤกษ์ค่ะฤกษ์พ่อค้าค่ะฤกษ์พ่อค้าต่างถิ่นฤกษ์เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะก็คือฤกษ์นี้ต้องต้องแบบถ้าทำเกี่ยวกับธุรกิจต้องไปไปมามาหรือธุรกิจที่มีคนที่เข้าออกไปไปมามาจำนวนมากนะคะเช่นเปิดตลาดนัดนะคะมีฝูงชนเป็นจำนวนมีฝูงชนเป็นจำนวนมากหรือว่าหอพักโรงแรมก็ได้นะคะหรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นนะคะหรือเป็นคู่ค้าต่างประเทศนำเข้าส่งออกนะคะเปิดสถานที่บันเทิงต่างๆเขาก็จะใช้ฤกษ์นี้ในการเปิดนะคะฤกษ์นี้เขาเปรียบเขาบอกว่าฤกษ์หากินข้ามถิ่นค่ะหรือแต่ว่าถ้าเป็น สมัยก่อนน่ะหรือว่าเป็นในตำราเขาจะบอกว่าฤกษ์เพศสยาหญิงเพศสยาแต่ว่าสมัยนี้มันก็คงไม่ใช่แต่มันเกี่ยวกับพวกกับเกี่ยวกับพวกการท่องเที่ยวเกี่ยวกับพวกบาร์เกี่ยวกับพวกร้านอาหารกลางคืนนะคะหรือว่าพ่อค้าที่ทำทำทำงานกลางคืนพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่นนะคะที่ขายของต่างถิ่นนะคะ ฤกษ์นี้จะเกี่ยวกับพวกการติดต่อระหว่างถิ่นนะคะแล้วก็ชักชวนเข้าออกแล้วพวกเปิดสถานที่เริงรมย์นะคะหรือว่าช่องโสเพณีก็ได้นะคะตลาดนัดศูนย์การค้านะคะหรือว่าศูนย์การค้าใหญ่ๆการบันเทิงต่างๆเปิดสรรพสินค้าหรือเปิดอาบอบนวดต่างๆนักดนตรีนะคะเปิดพวกแสดงสินค้าต่างๆนะคะฤกษ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูฤกษ์ที่หกค่ะ ฤกษ์ที่หกเนี่ยเป็นฤกษ์เกี่ยวกับเป็นฤกษ์เทวีนะคะเขาเรียกว่าฤกษ์ผู้หญิงฤกษ์เสน่ห์ฤกษ์ผู้หญิงที่มีพวกเสน่ห์เกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงเช่นการตก ศัลยกรรมตกแต่งเสริมความงามนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์ที่แต่งงานและส่งเข้าหอนะคะเป็นฤกษ์เข้าหอเป็นฤกษ์ความหรูหราเป็นฤกษ์อ่าแล้วก็เป็นความเสน่หาที่ให้โชคลาภนะคะซึ่งฤกษ์นี้เป็นบูรณะบูรณะฤกษ์นะคะซึ่งเป็นฤกษ์การเข้าหาผู้ใหญ่ก็ได้การมั่นหมายการสมรสส่งตัวเจ้าสาว เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงเลยนะคะ เป็นฤกษ์เกี่ยวกับการเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าการประชาสัมพันธ์ หรือว่าเป็นหรือว่าใช้ลาสิกขาก็ได้นะคะ แต่ฤกษ์นี้ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ขึ้นบ้านใหม่ไม่เท่ากับภูมิปาโลฤกษ์นะคะ ซึ่งจะมีความมั่นคงมากกว่านะคะ เป็นฤกษ์เกี่ยวกับความสวยความงามหรือเปิดร้านที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ความงามที่มีความโอ่อ่าสง่างามนะคะ หรือว่าพบปะหรือสังคมชั้นสูงนะคะ ซึ่งฤกษ์นี้ผู้หญิงที่เกิดฤกษ์นี้ก็จะเทวีฤกษ์นะคะ มันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีวาสนาดีนะคะ ผู้หญิงที่เกิดฤกษ์นี้นะคะ มีเสน่ห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฤกษ์ที่เจ็ดค่ะ ฤกษ์ที่เจ็ดเนี่ยเป็นเพชฌฆาตฤกษ์นะคะ เพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์เกี่ยวกับการตัดสินใจ คนที่เกิดฤกษ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมอพยาบาล เป็นผู้ตัดผู้ผู้พิพากษานะคะ หรือในบางหรือในบางรายก็จะเป็นตำรวจทหารก็ได้ค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ การฤกษ์นี้นะคะเป็นเขาถ้าเป็นในตำราเขาบอกว่าเป็นฤกษ์ผู้ฆ่านะคะ หรือสมัยก่อนนะฤกษ์นี้ก็จะเป็นฤกษ์พวกเพชฌฆาตนะคะที่เขาเรียกนะคะ แล้วก็ฤกษ์นี้นะคะจะใช้ในการทำวิ การปราบปรามอย่างเด็ดขาดนะคะ การบังการบังคับคดีนะคะ แล้วก็ทำพวกเครื่องรางของขลัง แล้วก็อิทธิ เขาเรียกว่าพวกมง วัตถุมงคลต่างๆนะคะ มันมันแล้วก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับพวกปราบปรามศัตรู และฤกษ์นี้เขาใช้ในการประกอบไสยศาสตร์ ปลุกเสกเครื่องรางของขลังที่บอกนะคะ ลงยันนะคะ เรื่องเรื่องกราทับต่างๆนะคะ เรื่อง เอ่อแล้วก็มันก็จะสามารถใช้ในการหล่อพระหรือสร้างวิหารได้ฤกษ์นี้นะคะ เป็นฤกษ์การผ่าตัดนะคะกำจัดศัตรูต่างๆนะคะ เพชฌฆาตฤกษ์นะคะ ก็คือที่บอกค่ะว่าตามตำราเขาเรียกว่าฤกษ์ฆ่านะคะ ซึ่งก็ซึ่งก็ฤกษ์นี้ก็ใช้ในการผ่าตัดที่บอกว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลคนที่เกิดโรคนี้หรือผู้พิพากษานะคะ หรือว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยถ้าเป็นระดับผู้บริหารก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจชัดเจนและมีความยุติธรรมนะคะ ราชาฤกษ์นะคะฤกษ์ที่แปดนะคะ ราชาฤกษ์เนี่ยฤกษ์ที่แปดเป็นฤกษ์เขาเรียกว่าเป็นฤกษ์คนชั้นสูง เป็นฤกษ์อำนาจวาสนา เป็นฤกษ์การขึ้นบ้านใหม่และเป็นฤกษ์ราชามันก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นฤกษ์ที่ มีงานที่เกี่ยวกับงานที่มีเกียรติชั้นสูงนะคะ หรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ซึ่งฤกษ์นี้เป็นงานเพื่อเกี่ยวกับพระราชพิธีนะคะ หรือว่างานราชการบ้านเมืองนะคะ สร้างการสร้างที่ประทับของกษัตริย์นะคะ หรือว่าเข้ารับตำแหน่งนะคะ การแสวงหาชื่อเสียงและเกียรติยศนะคะฤกษ์นี้นะคะ เป็นฤกษ์ที่ นายผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ชั้นสูงนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการประกอบพิธีกรรม หรือว่าใช้ในการลาสิกขาก็ได้นะคะ ซึ่งฤกษ์นี้นะคะ คนที่เกิดในฤกษ์นี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีบุญวาสนานะคะ แล้วก็ เป็นที่อินดูของผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าคนที่เกิดในฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยก็จะมีทั้งด้านดีและด้านเสียนะคะ คนที่เกิดในราชาฤกษ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดมาสบายไม่ได้ลำบากมากมายนักนะคะ แล้วก็ได้อะไรมาง่าย เพราะคำว่าราชามันก็มาง่ายอยู่แล้วเหมือนมาตรฐานราชาราชานะคะ ราชาฤกษ์นะคะ ซึ่ง ซึ่งราชาฤกษ์เนี่ยก็ใช้ในงานแต่งงานก็ได้หรือว่าเปิดบริษัทต่างๆก็ได้นะคะ ขึ้นบ้านใหม่ก็ได้รับตำแหน่งนะคะ ซึ่งใช้ได้ใช้ในฤกษ์การมงคลต่างๆได้นะคะ ราชาฤกษ์เดี๋ยวเรามาเลือกดูฤกษ์สุดท้ายนะคะ คือฤกษ์สมโนฤกษ์นะคะ คือฤกษ์นักบวช ฤกษ์นักบวชคือพวกพราหมณ์พวกชีพวกพระนะคะ ซึ่งฤกษ์นี้เขาจะใช้ในการสร้างวิหารแล้วก็หล่อพระนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับพวกนักสอนศาสนานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ คนที่เกิดฤกษ์นี้จะเป็นคนชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ฝักใฝ่ฝักใฝ่ไปในในทางธรรมนะคะ แล้วก็เป็นฤกษ์ที่ใช้ในการทำขวัญนาค การอุบอุปสมบทต่างๆ หล่อพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็พิธีกรรมทางศาสนา วิธี การปฏิเขาเรียกวิธีที่ พระเขาใช้ในการ ฤกษ์ที่ใช้ในการวิปัสสนากรรมฐานนะคะ สร้างโบสถ์สร้างวิวาไอสร้างวิหารขอโทษทีสร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการประเรียนและก็สร้างพวกโรงเจต่างๆนะคะ เกี่ยวกับพวกงานพุทธต่างๆเลยค่ะฤกษ์นี้นะคะเป็นงานกุศลนะคะ แต่ฤกษ์นี้ใช้ในการทำไสยศาสตร์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นฤกษ์เกี่ยวกับพระเกี่ยวกับ ชีนะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ หรือว่าเกี่ยวกับศาสนาต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเหมาะกับพิธีทางพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะฤกษ์นี้ ซึ่งวันนี้เก้าฤกษ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น เบสิกนะคะฤกษ์เบสิกซึ่งอาจจะมีความหมายที่เยอะกว่านี้ หรือที่เขาออกไปใช้ใช้เยอะกว่านี้นะคะ ซึ่งเวลาเขาดูฤกษ์เนี่ยเขาก็จะดูฤกษ์บนฤกษ์ล่างนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เรียนฤกษ์บนไปก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีฤกษ์จันทร์อีกฤกษ์จันทร์มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดฤกษ์นะคะ ซึ่งฤกษ์จันทร์จะค่อยๆสอนไปนะคะ เพราะว่าอาจจะ ต้องหลายคลิปนะคะ ซึ่งเอาฤกษ์ใหญ่ไปก่อน อันนี้เป็นฤกษ์ใหญ่เก้าฤกษ์นะคะ ซึ่งขอบคุณมากเลยค่ะที่มีคนที่สนใจโหราศาสตร์ไทยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ